ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ วันนี้ พา ZT มาหยดน้ำพริกกันเพื่อน นี่นะดินแห้ง ฝนในบ้านเมื่อคืนแฉลงมาหน่อยนะ ข้างนอกไม่มีฝนเลยใบพริกไม่เปียกเลยเพื่อน ใบพริกเฉยเลย หยดน้ำให้พริกสักหน่อย ห่างกันแค่ไม่กี่โลแต่ก็ไม่ถึงเนาะ หญ้าก็รกยังไวเลยเพื่อนเนี่ย เต็มเลยหญ้า ต้องเอารถปั่นมาเก็บ น่าจะวันสองวันนี่เนี่ย เหลาไม้ มาปักเพื่อนๆวันเนี้ยปักไม้ด้วย หยดน้ำพริกด้วย มากระทอสวยๆเลยเพื่อน นี่นะ อู่ช่างน้อยอะไรสร้างทองลุงน้อย สวยๆเลยเพื่อน ราคาลุงน้อยบอกราคาเลยนะ 2,100 บาท พร้อมจัดส่งเพื่อน สวย ลุงน้อยก็ว่าถูกนะ ถูกใช้ได้เลย นี่นะ อู่ช่างน้อยอะไรสร้าง เดี๋ยวมาฉีดฮอร์โมนด้วยเพื่อน จะมีฮอร์โมน เร่งให้โตนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยเน้นดอกเท่าไหร่เน้นโต แล้วก็มีเช่นเคยก็นี่ คือ 4T ใส่ให้เขาโตให้เขาแข็งแรง เพื่อนๆนะที่ลุงน้อย บอกว่าคันเร่งเนี่ยนะคันเร่งอย่างของลุงน้อยอ่ะถ้าใครอยากได้เพื่อนคอมเมนต์เข้ามาเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวลุงน้อยกำลัง จะติดต่อกับ ช่าง บอกกับคนขุดมันที่ลุงน้อยไปถ่ายนะให้เขาติดต่อเบอร์ช่างให้เนี่ย คันเร่งเนี่ยนะ เดี๋ยวรอเบอร์ช่างนะเดี๋ยวลุงน้อยจะติดต่อให้ใครอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยว่าอยากได้ เดี๋ยวลุงน้อยกำลังนั่นตอนนี้มีอยากได้มา2 คนเลยนะมาสั่งคันเร่งเนี่ยที่ลุงน้อยเนี่ย แต่เดี๋ยวลุงน้อยจะให้เบอร์ช่างไปให้ติดต่อกับช่างกันเอานะแล้วก็ให้ช่างจัดส่งยังไง เดี๋ยว ลุงน้อยคุยกับช่างอีกทีนึง เดี๋ยวรอเบอร์ช่าง นี่นะเพื่อนใครอยากได้อะ ราคาตอนนี้ยังไม่รู้นะแต่ต้อง หลายๆอันหน่อยเพื่อนเขาถึงจะทำทีนะเพราะเขาสั่งตัวเนี้ยเนี่ยเขาต้องสั่งมาจาก บริษัท น่าจะเป็นของสยามคูโบต้าเนี่ย ต้องสั่งมาต้องทำทีหลายอันอันสองอันนี่คือ มันจะแพงกันเพื่อน ถ้าซื้อแยกซื้ออะไรแยกนะจะแพงถ้าสั่งมา หลายๆอันเลยก็จะได้ถูกลงมาหน่อย ครับเดี๋ยวลุงน้อยถอดหัวรถก่อน เอาไปหยดน้ำ อันนี้มาคนเดียวเลยเพื่อน ภรรยายังไม่มาภรรยาไปตลาดก่อน ครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ตอนลุงน้อยตั้งเครื่องเนาะ ครับเพิ่งเปลี่ยนเสร็จ คนเดียวเลยเพื่อน นี่นะ วินใหญ่นาเดิมเพื่อน12ลุงน้อยทำสีใหม่นะเขาคือซื้อมานานแล้วอันเนี้ยลุงน้อยมี2อันนะ อันนั้นใหม่อันนั้นอีกอันยังไม่ได้ใช้เลยสั่งมาหน้า12เหมือนกัน อันนี้ก็ทิ้งไว้ส่วนมากก็ทิ้งไว้ที่บ่อ โดนน้ำฝนน้ำอะไรบ้างเนาะ เริ่มทำสีซะหน่อย อยู่กับท่อที่สวยเลยท่อลันๆเดี๋ยวดูที่จะดังขนาดไหนนะเพื่อน หยดน้ำพริกอ่ะ นี่นะอยู่คันเร่งที่สวยเลย อยากได้คอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยนะครับ ลุงน้อยกำลังรอเบอร์ช่างอยู่ รอคุยกับช่างว่าราคายังไงลุงน้อยก็ยังไม่รู้เลย เขากำลังติดต่อช่างให้ นี่นะเพื่อน โอ้ช่างน้อยอะไรสร้าง สติ๊กเกอร์ที่สวยเลย สนใจก็โทรไปได้เลยนะนี่เบอร์โทรเพื่อน 2,100ราคาลุงน้อยซื้อมานะ ราคา 2,100 บาท ทั้ง ไอดีไอเสีย ได้มาครบเลยสวยมากๆเลยเพื่อน ดังเสียงลั่นๆเลย เดี๋ยวชุดหลังลุงน้อยว่า ถ้าอยากลองก็จะลองเป็นจะมีเอาอย่างท่อพักอ่ะเพื่อนๆให้เสียงเบาลงสักหน่อย เพื่อวิ่งผ่านหมู่บ้านคน เราเร่งมากไม่ได้เราเกรงใจกันเนาะดัง ครับเดี๋ยวลุงน้อยติดเครื่องก่อน ครับเสียงดังเพราะๆเลย เดี๋ยวลุงน้อยกำลังเอาน้ำเข้าถังก็รอนนั่นเพื่อน น้ำใส่ถังก่อน ใส่ไว้ฉีดยาใส่ไว้รดต้นไม้ด้วยเพื่อน ล้างมือล้างไม้เรา ก็เดี๋ยวลุงน้อยเปิดน้ำ เอาไปใส่น้ำหยดก่อน น้ำมันเขาเขียวลุงน้อยปิดก่อนนะ ก็ปั๊มเทอร์ไบน์ก็ยังเงียบกริบอยู่นะ นานๆอัดเพื่อนเราดึงไม่นานนะ ดึงหลายๆหนให้หลายๆชั่วโมงกว่าเราค่อยอัดเทเลบี นี่นะเพื่อนลุงน้อยเหลาไม้มา วันนี้ก็ได้มากองใหญ่เลย เพราะช่วงนี้เรายังไม่ได้ปักเลย มีเอ็นเมื่อกี้ลุงน้อยฉีดฮอร์โมนนะมีเอ็นหลายต้นเลยต้นหัก โค่นลงไปนั่นจะหักไปเลย ทำไงได้เนาะ ปักไม่ทัน นี่ขนาดยังไม่มีลมฟ้าลมฝนเนี่ย เดี๋ยววันนี้ได้ตอกไว้ก่อนได้แค่ไหนยังไม่รู้เลยนะอากาศเริ่มร้อนแล้ว สายหน่อยเริ่มร้อนลมนิ่งโหเพื่อนสายแตกเจอสายแตก แต่ภรรยาได้ยา โดนสายแตก เดี๋ยวน้อยอุดสายกันนะ นี่นั่นเพื่อนตัวต่อก็เป็นข้อต่อลุงน้อยก็ซื้อมาเป็นยกถุงมาเลยอันละ5 บาทอย่างนี้มันรูใหญ่จัดเพื่อนเนี่ยนะเนี่ย รูเขาใหญ่ใหญ่เกินเราคือว่า เรามัดไม่อยู่แล้วเราต้องตัดแล้วก็ใช้ตัวนี้ต่อนะเพื่อนนี่หัก ลมพัด เนี่ยหักไปเลยต้น ที่ได้เนี่ยหักเลย เดี๋ยวลุงน้อยต่อแป๊บนะเดี๋ยวลุงน้อยกดให้ดู ครับในต่อเสร็จแล้ว เราก็ใช้กรรไกรแล้วนะเนี่ย ตัดช่วงนี้ออกนะเนี่ยเพื่อนนะ ตัดช่วงแตกออกแล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ขันหมุนหมุนหมุนก็มีเกลียวอยู่นะใช้ได้เลย ครับเริ่มหยด นั่นแล้ว เพื่อนมีเหี่ยวตายหลายต้นเหมือนกันนะ ตรงไหนที่เนินๆไม่อยากโตเหี่ยว ย่อยเลย ครับเดี๋ยวลุงน้อย หาตอกหลักก่อนนะ เดี๋ยวลุงน้อยถ่ายดูอีกทีก็ ตอนว่าใกล้จะพอเนาะ เสียงละลั่นเลยเพื่อน ละลั่นทุ่มๆนี่ยังเลยเสียงทุ่มๆนี่ยังเลย เพราะมากเลยเดี๋ยวลุงน้อยจะลอง ใส่แมกนัมบ้างนะเดี๋ยวถอดฝาข้างท้ายเขาออกอะของแมกนัม เดี๋ยวลองใส่อีกไม่กี่บาทแล้วเพื่อนเดี๋ยวลองนะ ลองใส่แมกนัมมา นี่นะเพื่อน หยดชักได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยนึง เพราะพริกเขาเริ่มโตแล้ว รากเขาคงจะหากินกว้างนะ หยดเราก็หยดให้ มาชั่วโมงอีกนิดนึง หลังนิ่มๆเลยเพื่อน นี่ลุงน้อยเอามาคุมตุ๊กตานะ ตากแดด เดี๋ยวหลังลุงน้อยจะเอา RT นะ RT 110อะ จะลองใส่วินตัวเนี้ยนะเนี่ย วินใหญ่อะ จะลองที่ว่าเขาจะควานตั้งเขาจะไหวไหมถ้าเกิด ไม่ไหวเราก็เปลี่ยน ต้องเอามา2ตัว เอาวิน11มาตัว ถ้าเขาไม่ไหวจริงเราก็ต้องเปลี่ยน แต่ควานตั้งจัดนะ เดี๋ยวนอกเครื่อง ยังไม่เสร็จเพื่อนเหลืออีก ไม่เยอะแล้วประมาณ 2-3 แถวโหร้อน เข้าร่มมาเมื่อกี้ ก็ลุงน้อยก็ว่าถ้าตอกชุดนี้เสร็จก็คงจะได้ครึ่งแล้ว เพื่อนช่วงนี้ช่วงนี้ก็โตเนี่ยนะ แต่หญ้าโหดีจังเลย เนี่ยรอให้ดินสวยอ่ะ ต้องเอารถปั่นมาปั่นแต่จะปั่นก่อนปั่นแล้วเราก็สาด เข้ากกพอดีเนี่ยลุงน้อยตอกไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้มัด เหลืออีก4 แถวเพื่อน ตอกไปหาเรื่องตอกโตๆ ครับเดี๋ยวน้อยตอกก่อนนะเดี๋ยวมาถ่ายดูอีกที ครับเสร็จเลยนะ ไม้หมดไม่เสร็จไม่ได้เสร็จแล้วเพื่อนไม้หมด ไม้พอดีเลย ก็เหลือช่วงท้ายเนาะช่วงท้ายที่โตๆเดี๋ยวไปตัดไม้แล้วก็ ผ่าเหลามาใหม่ นี่นะเพื่อนตอกแต่ยังไม่ได้มัดนะเดี๋ยวมัดอีกที แล้วก็จะ รถปั่นก่อนหรือจะมัดก่อนยังไม่รู้นะเดี๋ยวดูกันอีกทีเพื่อนเพื่อน กำลังร้อนเลยเนาะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ทุกไลค์คือกำลังใจของลุงน้อย ก็ช่วยกดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยนะครับ ครับวิดีโอชุดนี้ก็สวัสดีครับ